นี่พี่น้องเสร็จสิ้นสุดยอด
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากดาวเวลาถึงเมื่อไหร่บ่อยากไกลจากมือเจ้าเวลานั้นขบวนมาสำหรับยกนี้หมู่เฮาคณะพ่อว่าสิบหกขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอด เลิศ
คิดฮอดพ่อว่าสิบหกในเด้อพี่น้องเด้อ
คิดฮอดกันแน่เด้อ
ขบวนของพวสิบหกนะครับ เป็นขบวนที่ พัฒนาฝีมือขึ้นนะครับในแต่ละปีนี้การแสดงก็ จะมีการพัฒนาไปนะครับเพื่อ ท่านผู้ชม จะได้รับความสุขอย่างเต็มที่เต็มอิ่มนะครับเสียงปรบมือให้กับพวสิบหกนะครับ โดยเฉพาะนางงามผู้ถือป้ายนางสาววิดาทองแพงน้องแนนนะครับ ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับ คณะขบวนฟ้อน นางรำจาก เพชรสองยอด นะครับจำนวนสี่สิบคน ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนที่ สร้างความยิ่งใหญ่อลังการให้กับประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร ข้อมูลของบั้งไฟเอสวยงามนะครับขนาดของบั้งไฟความสูงห้าเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเมตรความกว้างสามเมตร นายช่างผู้ออกแบบแล้วก็ควบคุมการตกแต่งการเอนายสุภกิจศรีระเกนะครับจากบ้านโนนตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
เนี่ยถ่ายรูป
ลายบั้งไฟประกอบไปด้วย
ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่
ลายสักกระดาษ
มาถ่ายรูปลูกแป๊บนึง
ลายบั้งไฟประกอบไปด้วยลายลูกฟักลายก้ามปู
น้องหักแพงพะนะ โอ
ลายก้ระจังและลายเครือเถา
เพิ่นจำได้เพิ่นจำได้
ฐานหอปราสาทประกอบไปด้วยลายก้ามปู
ติดตามอยู่เนาะ
ลายเขือเถา
เออฝากเบิ่งแน่ฝากเบิ่งลูกเบิ่งเต้าหน่อยเด้อ
บัวค่ำบัวหงาย นี่คือศิลปะภาคพื้นอีสานบ้านเรา
เลิศ
บั้งไฟเอสวยงามของพวสิบหกเสียงปรบมือให้กับ
อุ้ยหมอเอิญตัวนี้
บั้งไฟสวยงาม
ผมมี เอฟ ซีถามหาเลยติ
ที่วิจิตรพิสดารนะครับเหมือนกับเมืองฟ้าพญาแถน สมกับเป็นบุญบั้งไฟนะครับสวยฟ้าสวยแถนของพ่อเมืองไทยของเรานะครับ
ต้องขอขอบคุณ อะไร ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณพัดลมเคลื่อนที่แม่ดวงด้วยครับ <laughs> โอ้ถ้าพอได้พัดลมเคลื่อนที่หมอดวงแม่ดวงนี่สุดยอดเลย ดวงเอาหน้าปะ ดวง <laughs> ต้องขอขอบคุณพัดลมเคลื่อนที่หมอเอิญแม่ดวงเลยนะครับ พัดลม เกือบพังแล้วครับตอนนี้ เพิ่นแล้วเพิ่นสอนลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาซ่อนลูกเพิ่นเพิ่นแล้วเอ้ยครับ ไปแม่ไปจอสะดือมาเนี่ย ไปไปจอสะดือมาเนี่ย เพิ่นเอาซ่อนลูกเพิ่นพี่น้อง งานแรกภาษาบางทีแม่ดวงมางานแรกนี่มาเฝ้าปะเนี่ย <laughs> เหงื่อฟดเลย อย่ามาแล้วยางอ้อมน่ะ ถอดเปลี่ยนเลยลูก
มันหลวมไหมยัง
โอ้งานเนี่ยคนซ่อนผู้สาวหลายพวกนี้โอ้ยพวกนี้ บ่ได้ไปใส่ดอกข่อย ก็มันยังเต็มอยู่เนี่ย มีแต่ของแจก ย่างอ้อมตัวย่างกลับตัว
ต้องวิ่งไหมคะ
โอ้ย พี่น้องข่อยทายเป็นซิปแต่พี่น้องลงมาได้จะคลิป เกลสุดยอดเลยลูกสาวปวดพ่วงพ่วงหมักแตง
ขอบคุณค่ะ ไม่กลางบ่ดังเมียน
มันบอก
กระซังเบียร์เบียร์เข้าสู่เข้าไปแล้ว เอาลงเดี๋ยวแม่ พอดีฮะเกิบแม่ด้วยเนี่ย พอดีสุดหนูพอดีอ่ะ เออแต่ว่าเดี๋ยวเขามาสูงโหดหนูอยากยางบ่ได้
เฮ้ยแม่แม่พันแท้
ฮะ
ไปทุกหม่องนะนี่ ได้พอเลยไปทุกหม่อง
มาเด้อค่ะสิพาไปจุดที่สอง
พวกแม่น้องสียางอ้อมเป็นผู้ชมเนี่ย
ต่อไปเขาจุดที่สอง
ต่อไปเราจะน่าจะไปจุดที่สอง
มีอีกไหมเนี่ย
มีค่ะมีสามจุด ตอนนี้เราจะไปจุดที่สอง
โอ้ เติ้งมีสามจุดไปได้เนี่ย สามจุดนะจ๊ะไม่จบนะ ยังมาทันแล้วนะจ๊ะ เอา
ยิ่งหน้าพระธาตุเลย
สามจุดเตี่ยพันมาเป็นบอลแล้ว หมดแล้วนะจ๊ะ
มาท่านแล้วเด้อค่ะ
โอ้ เอาแม่ไปใส่แล้วไม่ดวงไปใส่และบัดเนี่ย ผมมาจบเลยผมจบเนี่ย เอาไม่ดวงขอไปใส่ละบาทเนี่ย หมดท่านจบเลยอีกสามจุดอีกสองจุดเนี่ย โอ้อยู่นี่ <laughs> หมดท่านเบิร์ดได้ไหมอีกสองจุดหมดนะ <laughs> อันนี้กลางร่มกลางร่มไหม กลางร่มนะ กลางร่มนะ
เราเคลียร์แล้ว
ถ้าพวกกินก็ทีมรอด ละลายมันน่ะทีมนั่นนะ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้อง ฝากพ่อใหม่เนาะบนเรา ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง